ลงแล้วอะไรครับ
หนึ่งสองแปดสอง ส่งเฮียอะไรมาให้กูกินอ่ะมาม่าเหรอไอสัตว์ อยากกินสเต็กวากิวอ่ะ
โอ๊คไปไปหาสเต็กวากิวมา
โทรหาหมอถนัดแดกพี่เอามือถือสั่งให้ลุงเลย สั่งแก๊ปเลย
ต้องโทรหาหม่อมถนัดแดกด้วยเหรอ
เอ้ยตะกี้นี้กูได้เข้าเซิร์ฟมาแต่เมื่อเทปมันโดนเรียกไปทีซีอ่ะเดี๋ยวขอไปดูดิ
เขาคุยจบแล้วครับลุง
เอ้าเหรอมึงไปดูมาเหรอ
ใช่ครับผมไปกับพี่แจ็คมาครับ
ทำไมทำไมอ่ะมีอะไรแล้ว
เหมือนกรณีเหมือนเข้าใจผิดอารมณ์เหมือนที่เขาแบบไดมอนด์เฮดไปดูพฤษภาตีกับอ่าเจ็ดเยียครับแล้วเหมือนมีการยิงโดนลูกหลงเล็กน้อย
อ่า
ใช่ครับทีทีซีเขาก็เลยไปเรียกเหมือนแบบอย่าเข้าไปยุ่งอย่าไปแบบให้ไปโดนลูกหลงอ่ะเดี๋ยวจะโดนปรับอะไรประมาณนี้ครับลุง ไปเตือนไดมอนด์เฮดใช่ครับ
แล้วมันตีกับเสาร์อาทิตย์ป่าวะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เห็นมันมีเรื่องกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เลยครับลุง
ลุงพูดภาษาเยอรมันหน่อย
แต่ผมเห็นเมื่อวานอ่ะไดมอนด์เฮดอ่ะโดนเอแซฟแทงอยู่ครับที่บ้านเลยคาบ้านเลยๆใช่ครับโดนแทงคาบ้านเลย
เอาดี เยี่ย
เอแซฟ แบบแต่ว่าไดมอนด์เฮดมันไม่สู้แล้วเขาก็ไปคุยกันที่ทีซีผมก็ไม่รู้ว่าคุยจบเคลียร์กันแบบไหนครับ
ลุงสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับพี่
เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่เปา
ครับ ครับสวัสดีครับ ตีมาแล้วเหรอตีอะ เดี๋ยวไปรีโหลดก่อนจงสวัสดีครับจง
สวัสดีครับพี่เอส
น้อง พี่ตีระวังรถตามหัว
ประมูลวันไหนรอนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้องส่งวิภาวเลยดิ
เด้ไปเด้ไปเด้พี่พี่เลิฟแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วผมเก็บของก่อนมีตัวมีของในตัวอยู่ ไปพี่ตีไป
กับคุณม้องปะมอมมอมป่ะ
แล้วก็ไป remap แล้วนะ
เออไป remap แบบไป remap
สามแสนป่ะที่นี่สามแสนป่ะ
เอาทำสองไป remap
เอารถกากๆไปได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยแต่ละคนเปลี่ยนทรงผมไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มาต่อซับแล้วไม่ไหว
ไอ้เหี้ยกลัวเหรอ
โฆษณารีเวิร์
กลัวครับ
น่ารักมากมั้ง คิดว่าตัวเองน่ารักเหรอ ขอบคุณแบ็คด้วยนะครับ ไอแมนแบ็คแบล็คแบล็ค คือของเอซับเยอะจริง
มา พี่น่าบักสินะไอ้เย็นไม่บักเว้ย
แต่เอซับเป็นพ่อพระเมืองเมืองแฟมก็ไม่ตีใครหรอก เชื่อผมดิ พ่อพระเมืองแฟมแล้ว
ลุงสวัสดีครับ
เอาเออ
ดีครับลุง
เอซับพ่อพระเมืองแฟม ยังครับมาซื้อตอนหลังรีดูดเพลินๆเลยสามารถมาหน้าสำนักงานเพื่อซื้อได้เลยครับราคาถูกขายที่อะไรกัญชาเหรอ
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับ อ๋อไม่อยู่
พี่แจ๊คว่า
แจ็คไม่อยู่ เมื่อกี้กูเจอสี่หนึ่งอ่ะ
เก้าสวัสดีครับพี่
ตอนนี้ร่างกายอ่อนเพลียครับพูดน้อยๆหน่อยนะตอนนี้
เก้าเดือน
รถใครเนี่ยอย่างสลิมเลยอะ
เอามาหน่อย
ลุงสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
ใครวะเหี้ยเสียงดังดังเลยสัตว์
ผมคนขายรถให้พี่เปาครับลุง
อ๋อ
หกคันหมดแล้วครับ
เออไปบอก
ไอ้ชา
ครับพี่
เหล็กชุดละหมื่นนี่คุ้มปะวะ
คมดิพี่
เวอร์เวอร์เวอร์
คมดิพี่เสื้อ
ฮะซื้อพี่เปาเนี่ย
เขาบอกว่าห้าหมื่น
เฮ้ยชิโร่ให้ตังค์กูยังอ่ะ
เฮ้ยกูให้ใคร
ยังครับลุง
เลขหนึ่งสองแปดสอง
อันนั้นผมดูก่อนครับว่า
หนึ่งสองแปดสอง
เลขเลขอะไรครับ
หนึ่งสองแปดสอง
หนึ่ง
ครับมีตังค์ใช้เปล่า
แปดสอง
พี่ก๊อตเลขอะไรพี่
โอ้ยหูกูจะแตกไอ้เหี้ย ปรับลำคอหน่อยดิสัตว์
สิบสี่อีกครั้ง
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือการทดลอง
เข้าไหมครับลง
เข้าแล้วเข้า
แล้วนะครับลุงสวัสดีครับ
เออ เหี้ยสามสิบหกล้านไอ้สัตว์อย่างน้อยอ่ะ อันนี้เงินกูนะเนี่ยสามสิบหกล้านเนี่ยกูส่งแก๊งเนี่ยไอ้ยะ น่าเยอะสุดแล้ว
ไฮเปช็อกไฮเปช็อก
ขอบคุณ subscribe ด้วยนะครับคือเหี้ยอะไรวะ
พี่กลัวสวัสดีครับพี่
ดีครับน้อง วันนี้เต้นมาเฮอร์ไมโอน้องยังอ่ะ
โอ้พี่ไรโอ้พี่โจเพอทำไมโอ้น้องพี่โจเพอพี่เหรอพี่เอ้ย จะเป็นหนูไม่โอ้นี้จะเสกให้หนูมารักแต่หนู
พี่เห็นอ่ะมันบาปตาบาดใจดิฟก
อะไรนะ อีเจ๊
หัวไม่หอมหมอ
เจ๊เสียงอย่างแมนน่ะไอ้เหี้ยมึงเอาเสียงนี้ไปจีบสาวได้เลยนะไอ้เจ๊
เฮ้ยเสียงหล่ออยู่นะแบบเนี้ย
เออสาวติดแน่นอนอ่ะ
สวัสดีครับ อายุ
คนเราหายไปไหนบ้างวันเนี้ยมานับดิ เรียก
เฮ้ยไทยโผล่มาแล้ว
ไทยมานับดิ
คิวแน่นับลุง คิวร้อย
โทรศัพท์บ้างสั่งนมบ้านเนี่ย
คิวร้อยอยู่แล้วอ่ะ
ได้ได้ได้
ครับมันเข้าไม่ได้เลยครับบางทีอ่ะ
โทรศัพท์ไม่มี
ช่วงหลังหกโมงนี่แบบแน่นเอียดเลยครับ
อืม
ป้าแล้วแกก็เนียนไปปรับภาพอ่ะ
ได้สวัสดีครับพี่
เข้าสู่ เจ เค สิบ ออนตลอด
ดีครับ
พี่สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
เก้าเดือน
พี่กาสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พี่ชิโร่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กัวสวัสดีครับ
เนี่ยครับ
ทำไมเดี๋ยวนี้คือน่ารักแล้วเหรอ
นิดนึงไม่น่ารักหรอ
ใครเลือกให้
ไอ้ไทยนับดิขาดใคร
ครับลุง
ขาดใคร
กำลังติ๊กดู
นี่แปดเลย
อยู่กับไอโชค
เอ้า
กล้วยมันเอาไป
เอาอะไร
ไง
กุญแจสี่แปดพี่หนึ่งสองห้าหนึ่ง
ออนก่อนดิ
อ่าขอกุญแจสี่แปดหน่อยพี่พี่โชค
อะไรเล็กอะไร
หนึ่งสองห้าหนึ่ง เอาไว้ขับเล่น
ไอโชคมือเหลืองไม่ได้
โอ้โหเอาไว้ขับเล่น เออ
โอ้โหเอาไว้ขับเล่น
มีอะไรไม่มี
โอ้โหเอาไว้ขับเล่น
สวัสดีครับ เออ ไอพวก ยู เอฟ นี่ไม่ขาดเลยอะ มันเซอร์อะ ไอ้เหี้ยขนาดเรียนด้วยเนี่ย เด็กแม่งมีไฟอะ
ไอ้สี่แปดนะแปะซื้อมา แปะ
ว่าไงนะ
สี่แปดนะแปะซื้อมาเองอ่ะ
นั่นอะไรของพี่เปา
อีกเรื่องดูเอ็กซ์เลยเอ็กซ์โคตรเท่ แต่ผมฟังสองอันอะ
เนี่ยพี่พาผมไปแต่งรถดีสไตล์นะเท่จังอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไม่ได้นัดไหนนะอันนี้คือไม่ได้นัดไหนนะ
จริง
น่ามามาเวน่ารักทั้งคู่เลยอ่ะ ใช่ไม่มีทำที่เราไม่รู้นะ
ให้เลือกให้หรือเปล่า
เออ อ่าอ่า อ่า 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 อ่าไม่มี
โอเคไม่มี
ไปนี่เห็นมิสเตอร์บอกแล้วนี่ มิสเตอร์บอกว่าจบนี้เราสอง เอ็ม เอ็ม กัน
พูดไม่จบแบบมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
ว่าวันนี้มึงว่าวันนี้
สิบไม่ใช่หรอ หกสิบหรือไม่ใช่หรอหกสิบหรือห้าเก้า
อะไรไปซ้อมอะไรวะ
ห้าเก้าครับ
นะครับ
จะซ้อมอะไร
ธงครับลุง
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวอาจจะมี
รอรอจบเนี่ยครับ
เอส ดี จัดแข่งเดี๋ยวไปขอเขาลง
เออ เดี๋ยวครับ เออ พูดเหรอ
เออ เอาไว้ทำอะไรไม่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 
จะไม่ทำอะไรอ่ะพี่โย
ใช่เหรอ เขารีบตัดแล้ว
เม้งเหรอเม้งไม่ทำงาน
หกเดือนแล้วครับขอบคุณที่ความสุขและความสนุกครับ
ขอบคุณครับ
เขาไม่ทำ
แกบอกพี่
เลยไปโอ้ย
เฮ้ยติดได้รถแล้วเหรอ เต๋ เต๋
ครับ
ได้รถแล้วเหรอ
จุลุง เป็นอะไรล่ะครับจุลุง
ไม่กูถามว่ามึงได้รถแล้วเหรอ
อ๋อได้รถแล้วครับคุณลุง
เอาไปจากไหนอะ
เป็นอะไรเหรอน้องมิเมก
ฮะ
ฮะ
ไม่กูถามว่าไอ้เนี่ยรถได้มา
ได้รถแล้วครับได้รถได้นะนะ
ได้รถมาจากไหน
ได้มาจาก สิ้นส่วนนะนะ
ใช่หรอมีเงินหรอ
ใช่นะนะจุลุง
เฮ้ยเงินมึงยังไม่ได้จ่ายกูเลยนะจูนอ่ะจูนรถอ่ะ
แล้วเงินยังอยู่เลยนะจุลุง
เอามางั้นเอามา
แต่จุแต่จุลุงบอกว่าให้ไปต่อทุนนะครับจุลุง
ต่อทุนมึงเอามาซื้อรถเนี่ย
ไม่ไม่เกี่ยวกันนะนะ
งั้นเอามางั้นเอามา
ไม่เกี่ยวนะนะ
กูไปต่อทุนหนึ่งสองแปดสอง
เก็บทุกเม็ดเลยนะนะ
มันสองล้านไม่ใช่หรอตี
สองล้านก็เอาหมดกระเป๋าแล้วนะนะ
เฮ้ย ครับ
อะไรวะ เฮ้ยจะตกใจเลยเหี้ย นับดีขาดใครไอ้ไทย
ครับลุงกำลังกำลังเช็คดูอยู่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านกันทุกคน
จบเหรอ
เออใช่มันอยู่กันเยอะมากเลยนะวันนี้
ฮิวปีกเลยฮิวปีกเลย
มาให้เราเอ็นเกมเหรอ
เออเบคอนไม่รู้อ่ะน่าจะเอาออกแล้วเนี่ยไม่ใช่สักพักแหละน่าจะวันนี้แหละ
ไม่โอ้
เฮ้ยใครเห็นไอ้เบคอนบ้างปะ
ไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลยครับ
เหมือนจะลา
มันลาครับลุงเป็นโควิดครับ
อ๋อเป็นโควิด
ตอนแรกเขาลาย้ายบ้าน
ใช่ตอนแรกลาย้ายหอ
แล้วเป็นโควิดพอดี
ใช่ส่งมาให้ผมดู
เดี๋ยวออกสู้กับโควิดไม่ได้จริงๆต้องติดแค่วันเดียวนะ
ไอจีช้าหน่อยครับลุงเวียนเทียนครับไอจีบอกวันนี้
ฮะ
เทียนเทียน
เวียนเทียน
จุดเทียนเวียนวนเรามาแล้วคนวนเอ่ยวนเวียนอ่ะไอจีบอกเนี้ย
ปกติด่าด่าพระด่าเจ้าอยู่ดีวันนี้
เออไอเหี้ยทำเป็นธรรมะธรรมโมไอเหี้ยธรรมโมดีกว่า
ปกติด่าพระด่าเจ้าจริง
ปกติด่าพระด่าเจ้าด่าเจ้าว่าด่าด่าหมดอ่ะอยู่ดีวันนี้ไปทำบุญเฉย
อืมแต่ตรัสรู้โดยพระองค์เองอ่ะ
ไอ้สัส
รับงานรับงานโปรโมทเวียนเทียนเหรอ
โอเคพี่
บอกว่าคนระดับ
เพลงยังไงจุงรออยู่เนี่ย
ผมรออยู่เหมือนกันครับลุง จะสักพักนึงครับ
ขาดสิบสี่คนครับลุงนะตอนนี้ที่ยังไม่เห็นขาดสิบสี่คนครับ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้ชิโร่ไปขับแท็กซี่เหรอ
ผมครับไม่ใช่ผม
เหมือนมึงเลยอ่ะ มึงดูดิ
ไม่ใช่ครับลุงไม่ใช่
ไม่เป็นไรเลยชิโร่ไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยเซิร์กภารกิจเรา The Forest จบไปแล้ว ต่อไปเราไปกินฮิวกันต่อ
กินเอลหูลุงอย่าอ้วก ไปเล่นที่ดีกว่า Night of the Dead ดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
Night of the Dead มันจะเป็นเหมือนแบบ Left four Dead ที่แบบคือเราจะต้องสร้างบ้านเพื่อกันซอมบี้เป็นร้อยตัว
เฮ้ยได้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 
ได้ Night of the Dead ดีกว่า
เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนไอไอไอ The The Day อะไรป่าวะสมมันชื่อเกมอะไรวะ
เหมือน Seven Days to Die พี่
เออเอาเหรอ
เออเอาเอาเอาเรื่องเอานี่สามร้อย
เห็นพี่เอกเล่นอยู่เคยเห็นพี่เอกเล่นอยู่
เกมนานยังเกมนานยังเกมนานยัง
Night of the Dead
ผมเป็นร้อนใน
ไม่นานเท่าไหร่ครับไม่นาน
ไม่เขาเขารีเขารีนี่มาใหม่ rebalance มาใหม่ห้าเดือนที่แล้ว
โอเคเล่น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 ในเรื่องปะ
เป็นเป็นไม่รู้ดิผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เล่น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 มีปืนไหม
น่าจะชอบ
มันเป็นคนป่าป่ะหรือว่ายังไงอ่ะว่ามีปืนมีนู่นมีนี่
มันมันมีปืนมีสร้างบ้านมีสร้างกับดักแล้วก็แล้วทุกคืนอย่างเงี้ยผีมันก็จะมาพี่มันก็จะมาแบบเยอะ
สวัสดีครับ
วันนี้กูเหนื่อยด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยติดไข้
เออลุงไปตรวจยังตรวจตรวจยัง
สี่คนครับลุงสิบห้าพี่เปามา
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นมันขึ้นสองขีดอ่ะ
ฮะอานาสกอตมา
แต่มันต้องขีดเดียวไม่ใช่หรอถึงจะเป็นอ่ะกูมันขึ้นสองขีดไง
ฮะ
ก็คือสองขีดดิลุง
อ้าวให้กูติดเหรอ
เอ้า
มันต้องคือสองขีดขีดเดียวไม่เป็นกูงงอะไรวะ
สองขีดก็เป็นดิลุง
สองขีดเป็นครับสองขีดเป็น
ไม่ได้เป็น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 
ขาดสิบคนครับลุง
โอเคใครบ้าง
น้าพี่บ๊อบ
อ่า
เจ้าไป
อ่า
พี่บ๊อบมาครับพี่บ๊อบบอกครับ
ตื่นยังเหอะ
ครับ
แล้วใครอีก
เบคอนลาครับ
อ่า
ไอเจ็ดครับไอเจ็ด
อ่า
ไอจีเวียนเทียนครับ
อ่า
เทียนเทียนมันจะซ่อมหัวเทียนหรือเปล่า
ไอผักครับไอผัก
อ่า
ไอยูครับ
ไอยูหายบ่อยปะ
อายุอายุลากับต่างจังหวัด
ยู
บ่อยครับไม่บ่อย
อันนี้มึงบอกกับเจไว้ใช่ไหม
แล้วใครอีกคนนึง
แล้วก็
ไออยู่นี่พี่ไทย
พี่เอ็นพี่เอ็นครับ
เป็นดู
แล้วก็ไอเอ็กครับ
อะไรนะ
ไอเอ็กไอเอ็ก
อ่าสล็อตเรามีกี่คนน่ะสล็อตแก๊งเราตอนเนี้ย
สามสามเจ็ดครับ
โอเค
พี่ตูนคน
นับพี่ตูนลงไปด้วยเหลือสามสอง
ใช่พี่ตูนเหลือสามแปดสามเก้าสี่สิบเหลือสามสล็อตครับ
โอเคเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้สมเดี๋ยวจบ
เมื่อวาน
พาคนถมงานที่สม
เมื่อวานใครหยุดตามลุงให้เดินก้าวออกมาด้านหน้า
อ่าตีจัดการดิตีเอาดิ กูติดขี้ว่ากูไม่สบายกูติดขี้กูไม่สบาย
ยอมรับแต่โดยดีว่าพวกใครไม่มา
ถ้าไปตอนที่พี่แจ๊คบอกว่าให้ไปพักเลยอ่ะผิดไหมพี่ได้ไหมอ่ะ
ผิดเหมือนกัน
อ่ะโอเคได้ครับพี่
ไอ้แจ็คผิดไอ้แจ็คผิดมาบอกให้มาบอกให้ไปพักเอง
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไม่ผิดไอ้แจ็คไม่ผิดครับ
อ้าว
ไม่ผิด
ไอ้แจ็คบอกให้ไปพักอ่ะไอ้เหี้ยน้องมันก็
ไม่ผิดครับไม่ผิดครับเพื่อนเพื่อนไม่เป็นไรครับเพื่อนที่โดนอุ้มไม่ไม่ไม่น้อยใจครับ
เมื่อวาน
ผมยอมรับผิดเอง
อยู่
ไอ้เซิร์ฟไอ้เนิร์กผิดครับไอ้เนิร์กผิดไอ้เนิร์กผิด
ผิดเอง
หกคนชวนละนาวมิเดล นี่คือโฉมหน้าของไอ้ผู้ที่ไอ้สมมันก็ไปอยู่มันก็ยืนเนี่ยกับเขา อีเจก็ไปอยู่
ไม่สบายไงบอกไว้แล้วไง
ดูดูเสียงอีเจด้วยพี่ดูเสียงอีเจ
เมื่อวานผมมาพี่พี่พี่ตีผมมาแล้วผมก็แคสแล้วผมก็ยัดคิวไม่ได้พี่
ตอนแรกอะอยู่ก็อยู่หลังรีปุ๊บแล้วก็ไปพัก
พี่อะโคตร love เลยด้วยพี่โคตร love เลยเวลาพวกมึงแบบขยันขันแข็งตามตามลุงอะกูโคตร love มึงเลยอะ จริง
อันนี้มีอะไรในใจไหมครับเนี่ย
จันทร์กับอังคารกูมาเนี่ยไอ้เฮียวันจันทร์สิบสี่คน ตอนตีสามเหลือสามคนไอ้เฮีย กูกัดฟันสู้จนกูไม่มีแดก
ลุงทอแกมาหรือยังครับ
วันเมื่อวาน กูให้ไอ้ไทยนับแล้วไอ้เหี้ยสิบคนยังไม่ถึง
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
จริงพี่เฮ้ยหายไปไหนหมดวะ
อ่ะมึงเรียกมาเลยเว้ยว่าใครหยุดเพื่ออะไรไหนมึงลองมาดิมึงลองออกมาทีละตัวดิไอ้เมื่อวานใครที่หยุดอ่ะ มึงออกมาดิ มึงกล้ามาลูกผู้ชายดิมึงออกมาดิสัตว์ใครแล้วมาพูดก่อนเลยอ่าโอเค
กูได้ดอแดจริงๆเลย
ไอ้โชค
แต่หมอมิเดล
ต่อคิวถึงห้าทุ่มครึ่งครับแล้วก็หลับ
ดูดูดูพี่ไทยพี่ไทยว่าไงพี่ไทยใส่
หลุดไปก็เข้าได้เลยนะ
นี่
ตรงนั้นอะ
ไม่ผมต่อถึงห้าทุ่มครึ่งแล้วพอมันเข้าไม่ได้ผมก็ไปนอน
ครับผมผมผมเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเราก็เล่น airdrop แล้วทีนี้มันไม่มีอะไรอ่ะครับมันแบบว่าเหงามากตอนนั้น ในเมืองมันไม่มีอะไรสักอย่างเลยเพราะมันไม่อยู่สักตัวเลยครับ
เออ
ไอเซิร์กไปไหนไอเซิร์กก็ตามลุงไปเลยนะน้องเซิร์กมาหาพี่มิเดลมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยผมคือผมไม่อยากให้ลุงเหงาผมก็เลยอยู่เป็นเพื่อนลุงนะ
แล้วเมื่อวานนี้นั่งคุยโทรศัพท์ไก่เซิร์กนั่งคุยกับโทรศัพท์ไก่เซิร์กไอ้เซิร์กจะหาเมียใหม่อยู่
โอเค
ไป
อ้าว
ไม่ใช่
ไอ้เซิร์ฟไอ้เนี่ยตำนานเกาะล้าง
ผมว่าคิดว่าลุงอะคิดแน่ๆผมก็เลยชิงหยุดก่อนเลยไง
ไปไปสองกับสาม
ล้าน
มึงรู้ได้ไงว่ากูจะหยุดแน่มึงรู้เหรอว่ากูจะไม่สบาย
ผมผมเห็นปุ่ม active ลุงผมก็รู้ละแบบรู้ใจเลย
ปุ่ม active คืออะไรวะ
ปุ่มใน Facebook อะกรวิทย์สีเขียวอยู่อะผมรู้เลย ขี้แน่มัน
ไม่ปกติกูจะไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ผมเจอผมเห็นลุงตอนหัวค่ำอ่ะผมเลยรู้รู้ว่าลุงจะขี้แน่
อ๋อ
ก็เลยหยุดเลย
มึงทำอย่างนี้บ่อยๆไอ้เหี้ยคนมาแม่งก็ไม่อยากมาแล้วกูคนนึงก็แทบจะไม่อยากมาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
มึงไม่เอาวันวันนี้เลิกเล่นมึงไม่ตั้งปฏิทินไว้เลยวันจันทร์เลิกเล่นเกมวันอังคารยังยังไม่แน่ใจอย่างเงี้ยมึงไม่ตั้งปฏิทินไว้เลยอ่ะไอ้เหี้ยจะเลิกเล่นดีไม่เลิกเล่น
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ลุงไม่มาคนนึงไม่มากันแม่งหมดเลย
เจไดมาเหรอ
เจไดมาลุงว่าเห็นสล็อตมันว่างก็เลยให้น้องไปใส่สูตรแล้วให้น้องมาเล่น ร้องกันละงม
ใครร้องวะ
ไอ้สมุนทั้งหลายอ่ะร้อง <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่คือจริงๆไม่จริงๆแล้วอ่ะมันในนี่ตัวสำรองอ่ะ ทีเนี้ยเอามาเล่นได้เพราะว่ามันมันมันไม่เต็ม
ไม่เคยหยุดนะเว้ยไทย
แก๊งเรา
ใช่เพราะแก๊งไม่เต็ม
ใช่เราเลยเป็นตัวสำรองไอ้ตัวสำรองเนี่ยเราแค่สำรองบอกกันกันไว้เฉย
จริงจริง
ใช่
คนไม่เป็นนะครับว่าหยุดอ่ะ
คำพูดมันไม่มีสำรองหรอกแต่คือเราใช้คำพูดจาก
ใช่เราพูดเราใช้คำพูดว่าเป็นสำรองอ่ะอย่างเช่นอ่ะแก๊งเรามีสี่สิบคนกูบอกให้เป็นสำรองสามคนอ่ะก็เหลือสามสิบเจ็ดไง
ใช่
แต่ไม่ได้เอาออกมันก็เข้ามาเล่นได้เพราะไม่ได้เต็มสี่สิบคน
บ้านมันก็เปิดได้ทุกอย่างมันก็ทำได้ถ้ามันทำอะไรไปบ้านไม่ได้แสดงว่ามันน่ะออกแบบเป็นบ้านแบบถาวรแบบไอ้นี่ละแบบเป็น ไอ้นี่ละ เอาแบบออกจริงๆแล้วอ่ะเออถ้าแบบบ้านไม่ได้ค่อยไปตีเหรียญนู่นนั่นบอกพี่ทำไมพี่เจไดเข้าได้
ไม่ถ้ามันถ้ามันถ้ามันพูดอย่างนั้นให้มันไปฟ้องทีซีตีให้มันฟ้องทีซีเอา
ไม่ใช่มันไม่ได้ฟ้องครับลุง
ไม่รู้ไอ้พวกแชทใช่มันสมองก็บอกให้มันไปสอบไปฟ้องทีซี
ไม่จริงครับพี่
หรือไปฟ้องนายกก็ได้ไอ้เหี้ยให้มันบอกมันอะให้มันไปฟ้องเอา
อ่าสกอร์ตอนนี้ห้าสิบเก้าต่อเจ็ดนะนะ
เก้าไม่ใช่
แค่เหลือเหลือก็ห้าสิบเก้าต่อเท่าไหร่เอาเมื่อวานมีคนโดนเพิ่มเหรอ
ป้ายนะครับป้ายครับจะอยู่แล้ว
ผมโดนนะพี่เมื่อตอนเช้า
โอเค ใครอีกอะ
เห็นว่าใครโดนสองคน
ผมกับพี่เอ็นดูครับ
โอเค
ไหนอ๋อ
ก่อนเราจะจาก
กูกะกูกะไม่ให้มันเป็นเลขสองนะไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้วจะทำอะไรให้ดูตัวเองดีๆไม่เอาหัวไปสู้กับเขา ฮะเวทกับพี่โอม บอกก่อนแล้วนะก่อนนอนอ่ะ เออ
เมื่อวานนี้
ก็ยัง
เมื่อวานนี้
เลขสอง
airdrop ไปเคียเวทโหดจัดเลยสัตว์อย่างโหดอ่ะกูนั่งดูไฮไลท์มาโหดจังวะน้องฮะ
ไม่โหดครับไม่โหดครับ
เก่งไงไปเยอะนะเนี่ยช่วงเนี้ย
เอาไปเปรียบเทียบกันอีกแล้วมันเก่งเท่ากัน
ไม่กูเห็นไอ้เวทมันโดน buff ไงชมมันหน่อย
เออใช่
แต่มึงสองตัวเก่งน้อยกว่ากูเยอะไอ้เหี้ย
จริง เรื่องโมเหม็นน่ะ
ตอนเฮียยังไม่พูดเลยสัส
เออแล้วเฮียจุกมาปะ
มาทุกวันนะครับผมอะแต่มาสายครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มาสาย
ขึ้นศาล
แจ็คสันหวังไงแจ็คสันหวังอย่างงี้แหละ ดังแล้วดังแล้ว
หาตัวจับยาก
ใช่ครับไปคุยกับมิลลี่มาเมื่อวานซ้อมมาซ้อมเต้น
เย่เย่แมนเลยปะ
นี่มันมาไหมครับ โอเค
มาน้อยพี่มาน้อยมาสิบกว่าคนเองวันนี้
ถึงสิบบวกครับ
มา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 
ประเด็นหลักก็คือ นี่ไง
ได้ยิน
ได้ยิน
โอ้
โอเค
ได้ยินพอดีเลย
ฝาก subscribe ด้วยนะ
เยอะ
โอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้มาเต็มเหมือนเหมือนเหมือนเขารู้แล้วเหมือนเขารู้
เดี๋ยวฝาก sub หน่อยนะอันนี้เดี๋ยวฝาก
ไม่ ปิดปิดไปเลยไอ้เฮียวันนี้ปิดปิดไปเลยไป
ไอ้ชักไอ้บ๊อบ
เย้
อันนี้มันนี่กะนอนให้เราอุ้มเลยเนี่ยไปอุ้มอีกสิบนาทีแบบจบเลยเนี่ย
ไอ้ละโอเค ตัวหลักมาครบ ไม่มีข้ออ้างอันใด
ไม่กูขอเป็นหกสิบเก้าแล้วก็ขอไฟใหญ่ไฟหนึ่งได้ไหมแบบปุ้มเดียวเลยอะแล้วก็เพิ่มอย่างเงี้ย
เขาให้เกินปะ
ใช่เอาให้
ไม่หกสิบเก้านี่ไงหกสิบเก้าแล้วแบบว่าเอ้ยโดนห่อพอดีอีกประมาณสิบเคสไง
อ๋อ
ใช่ไหม
มันเป็นเคสต่อเนื่องนะพูดอย่าง
ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง
ไม่สามารถคืนได้
ได้ได้
พี่เปาบอกได้
เอ้ยโอเค สู้ๆแล้วกันวันนี้ให้มันจบสัก
ไอเต๋ วันนี้เรามีภารกิจใหม่พลทหาร เราจบ
ภารกิจอะไรนะนะ
เดอะโฟนเลสไปแล้วไอ้เซิร์กเราจะเล่นเกมอะไร
Night of the Dead
Night of the Dead
ใช่
ผมอยากไปด้วยอ่ะ
ชอบชอบชอบพี่ตีชอบแน่นอนผมบอกเลยพี่ Night of the Dead อ่ะ
พี่เปามี
นะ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 
มันได้กี่คนอะไอ้เซิร์ฟมันได้กี่คนอะ
เลขอะไร
นั่นไหนเจไดอะไอเจไดอะ
แปด
เยอะนะเห็นเห็นอยู่ว่าเยอะนะเยอะเลย
ไม่เห็นมันมาเลยอะ
จะได้บอกว่าผมมันมีเวลาว่างวันเดียวครับพี่ตีแต่ผมให้พวกพี่นะครับพรุ่งนี้ผมก็ไปทัวร์ต่อแล้วครับพี่เลย
แล้วเพลงเราอะ
เอาพี่เหรอครับ ลืมเลยครับ คุยกันมาได้แค่ห้านาทีเซิร์ฟรีมันเข้าต่อไม่ได้แล้วครับ
น้องน้องมันเส้นเสียงอักเสบไหมครับ มันเพิ่ง up story ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ปวดอักเสบอะไรเหี้ย
มันพักทัวร์พี่
แม่ง
อะไรนะ
มันพักทัวร์แล้วแน่นจัด
ร้องแบบว่ามันปิด
อีไทยหิวข้าวอีไทยขอข้าวดิอีไทย
กูขอพี่เปามาอีกทีไปขอพี่เปาพี่เปาครับเสือกิ่วข้าวครับพี่
ไปออกเซิร์ฟนี่แล้ว
เนี่ย
เลขหนึ่งสองห้าหกครับ
เก็บรถเลยเก็บรถเลยครับ เก็บรถเลยครับ
แจ็คน้อง
ครับโอ้ยพี่เปายังกินปิ่นโตอีกเหรอไม่อิ่มมาดิว้า
ปิ่นโตพระปิ่นโตพระวันนี้ทำบุญ แกบอกนะกินข้าว
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตน